ยินดีต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่ โรงเรียน Watthakwien Sueksaprachason School
โรงเรียน Watthakwien Sueksaprachason School สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขต 2 ตั้งอยู่ที่ตำบลคลองข่อย อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ในพื้นที่ธรณีสงฆ์ของวัดท่าเกวียน จัดเป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยปัจจุบันมีนายประสิทธิ์ เด่นพัฒนพิทักษ์ เป็นผู้บริหารสถานศึกษา
จำนวนครูและบุคลากรในโรงเรียน ผู้อำนวยการโรงเรียน 1 ท่าน ข้าราชการครู 21 ท่าน ครูอัตราจ้าง 8 ท่าน เจ้าหน้าที่อื่นๆ 2 ท่าน รวมทั้งสิ้น 32 ท่าน จำนวนนักเรียนประจำปีการศึกษา 2565 รวมทั้งสิ้น 495 คน แนวทางการดำเนินงานตามนโยบาย การฟื้นฟูสภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ Learning Loss โรงเรียนได้ดำเนินการฟื้นฟูสภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ ดังนี้ 1. การอ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 โรงเรียนได้ดำเนินการปรับปรุงโครงสร้างหลักสูตรสถานศึกษา ปรับปรุงหลักสูตรทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ปรับพื้นฐานนักเรียนก่อนเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 ให้กับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 2 การจัดกิจกรรมการอ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 โรงเรียนได้ดำเนินการตามโครงการแก้ปัญหาการอ่านเขียนนักเรียนบกพร่องของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยครูผู้สอนวิชาภาษาไทยได้ทำการวิเคราะห์นักเรียนเป็นรายบุคคล คัดกรองนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ อ่านไม่ออก เขียนไม่ได้ อ่านไม่คล่อง เขียนไม่คล่อง และแบ่งนักเรียนออกเป็น 3 กลุ่มคือ กลุ่มอ่อน กลุ่มกลาง และกลุ่มเก่ง จัดการประชุมผู้ปกครอง เพื่อปรึกษาและหาแนวทางในการแก้ไขปัญหานักเรียน ดำเนินการจัดสอนซ่อมเสริมให้กับนักเรียนกลุ่มอ่อน ดำเนินการส่งเสริมกลุ่มสาระการเรียนรู้อื่น ๆ ทุกระดับชั้น มีแนวทางการดำเนินงานตาม 5 มาตรการ เป็นกรอบการทำงาน เพื่อช่วยฟื้นฟูสภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ Learning Loss ดังนี้ มาตรการที่ 1 ประเมินสภาพแวดล้อมทั้งระบบ Landscape Assessment โรงเรียนมีการประเมินสภาพแวดล้อมรอบด้าน โดยมีการประเมินนักเรียนด้วยการจัดทำข้อสอบวัดความรู้ เพื่อทดสอบว่านักเรียนมีความรู้ที่ถดถอยลงหรือไม่ จัดทำตารางเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อสำรวจสภาพแวดล้อมและความพร้อมของนักเรียนแต่ละคน มาตรการที่ 2 การวางแผนของโรงเรียนทั้งระบบ Whole School Planning เพื่อวางแผนกำหนดแนวทางการแก้ปัญหาสภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ โดยการปรับปรุงโครงสร้างเวลาเรียน ปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา จัดทำแผนการบริหารจัดการเรียนการสอน และแผนเผชิญเหตุในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด-19 มาตรการที่ 3 การสนับสนุนการพัฒนาวิชาชีพครู Professional Development Support for Teachers โรงเรียนสนับสนุนให้ครูและบุคลากรได้มีการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ เพื่อนำความรู้มาปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน อบรมการประชุมเชิงปฏิบัติการ เรื่อง การสร้างสื่ออิเล็กทรอนิกส์และการเผยแพร่ผลงาน การจัดทำคลังสื่อออนไลน์ของโรงเรียน ช่อง YouTube Watthakwien Sueksaprachason School มาตรการที่ 4 การช่วยเหลือเด็กเรียนรายบุคคล Intervention and Support for Students โรงเรียนได้มีการดำเนินการด้านระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล แบ่งกลุ่มนักเรียน เก่ง กลาง อ่อน และหาแนวทางแก้ไข ส่งเสริม สนับสนุนให้นักเรียนได้รับการพัฒนาเต็มตามศักยภาพ กิจกรรมที่ดำเนินการ เช่น กิจกรรมโฮมรูม เพื่อพูดคุย ให้คำปรึกษาและแนะนำแก่นักเรียน กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อสำรวจสภาพแวดล้อมและความพร้อมในการเรียนรู้ของนักเรียน กิจกรรมการสอนซ่อมเสริมให้กับนักเรียนกลุ่มอ่อนในช่วงวันเสาร์และหลังเลิกเรียน การขอความร่วมมือผู้ปกครองช่วยกำกับดูแลบุตรหลานในการฝึกอ่านฝึกเขียน
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงวิวิกา อินพงศ์วันนี้จะมาอ่านสระอา กอ อากา ขอ อา ขา ตอ อา ตา ยอ อา ยา ตอ อา ตา มอ อา มา ลอ อา ลา ฟอ อา ฟา ถอ อา ถา ขอบคุณค่ะ
แล้วชวนกันวิ่ง เร็วจริงลืมดูทาง ทันใดฟ้าที่สว่าง กลับมืดมิดเหมือนปิดตา มองทางไหนก็ไม่เห็น มือเท้าเย็นกลัวนักหนา ไฟส่องภาพงามจับตา หัวเราะร่ากลัวทำไม
มาตรการที่ 5 การติดตาม ปรับปรุง และผลสะท้อนกลับ Monitoring and Intervention Redesign โรงเรียนได้มีการติดตามผล ประเมินผล และนำมาปรับปรุง ปรับรูปแบบการจัดการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ แผนการดำเนินการด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา MOE Safety Center โรงเรียน Watthakwien Sueksaprachason School ได้ดำเนินการตามมาตรการ 3 ป ดังนี้ 1. ป้องกัน 2. ปลูกฝัง 3. ปราบปราม 1. มาตรการการป้องกัน ได้แก่ แต่งตั้งคณะกรรมการความปลอดภัยในโรงเรียน และเจ้าหน้าที่ดูแลระบบ MOE Safety Center จัดทำแผนการดำเนินการความปลอดภัยในสถานศึกษา การจัดครูเวรรักษาความปลอดภัยทั้งในเวลากลางวันและกลางคืน การจัดครูเวรประจำวันเพื่อดูแลนักเรียน เช่น ความปลอดภัยในโรงเรียนเกี่ยวกับอุบัติเหตุจากการเล่น การใช้อุปกรณ์ไฟฟ้า ความปลอดภัยเกี่ยวกับการจราจรหน้าประตูโรงเรียน การสำรวจปรับปรุงซ่อมแซม บำรุงรักษาอาคารสถานที่ที่ชำรุดเสียหาย เช่น ปลั๊กไฟ สวิตช์ไฟ พื้นทางเดิน ราวกั้นระเบียง การติดตั้งกล้องวงจรปิด การติดตั้งถังดับเพลิงตามอาคารสถานที่ การฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อไวรัสโควิด-19 ฉีดพ่นยุงลาย และทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุง การฉีดพ่นฆ่าเชื้อมือเท้าปาก ตามห้องเรียนและอาคารเรียน เพื่อป้องกันความเสี่ยงในการแพร่กระจายของเชื้อโรค 2. มาตรการปลูกฝัง ได้แก่ การอบรมให้ความรู้ในกิจกรรมหน้าเสาธง เพื่อปลูกฝังเกี่ยวกับสิทธิและหน้าที่ของนักเรียน การบูลลี่เพื่อน การร่วมกันเป็นเจ้าของโรงเรียน การอบรมให้ความรู้ในกิจกรรมหน้าเสาธง เกี่ยวกับความปลอดภัยในการเดินทาง การจราจรและการขับขี่ยานพาหนะ การป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 จัดให้มีการอบรมเกี่ยวกับการป้องกันอัคคีภัย การอพยพหนีไฟ การช่วยเหลือผู้บาดเจ็บเบื้องต้น การทำ CPR จัดให้มีการอบรมเกี่ยวกับพิษภัยของยาเสพติด การป้องกัน และการหลีกเลี่ยงจากยาเสพติด เช่น โครงการครูแด ลูกเสือต้านภัยยาเสพติด การโฮมรูมของครูที่ปรึกษาเพื่อให้คำแนะนำ ปรึกษา หรือให้ความรู้เกี่ยวกับภัยต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นกับนักเรียน 3. มาตรการปราบปราม ได้แก่ การจัดสอนซ่อมเสริมให้กับนักเรียนที่มีภาวะถดถอยทางการเรียน การมอบหมายครูที่ปรึกษาช่วยดูแล ทบทวน สอนซ่อมเสริม นักเรียนที่อ่านไม่ออก เขียนไม่ได้ อ่านไม่คล่อง เขียนไม่คล่อง การดูแลช่วยเหลือนักเรียนเรียนร่วม โดยประสานงานกับหน่วยงานภายนอก เช่น แพทย์ หรือนักจิตเวช เพื่อให้คำแนะนำ คำปรึกษาแก่นักเรียนและผู้ปกครอง เจ้าหน้าที่จากกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เพื่อเข้ามาดูแลช่วยเหลือนักเรียนต่อจากโรงเรียน การให้การอบรมและเชิญผู้ปกครองนักเรียนมาชี้แจงทำความเข้าใจ กรณีนักเรียนมีพฤติกรรมเสี่ยงต่างๆ เช่น พฤติกรรมทางเพศ พฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกับสิ่งเสพติด โครงการตามน้องกลับมาเรียน จำนวนนักเรียนขาดเรียนต่อเนื่อง โรงเรียน Watthakwien Sueksaprachason School มีนักเรียนที่ขาดเรียนต่อเนื่องจำนวน 4 ราย เป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาจำนวน 3 ราย และชั้นมัธยมศึกษาจำนวน 1 ราย โดยมีสาเหตุดังนี้ 1. ย้ายที่อยู่ตามผู้ปกครอง 2 ราย 2. ย้ายกลับภูมิลำเนา ต่างประเทศ 1 ราย 3. ทำงานหารายได้ช่วยครอบครัว 1 ราย การดำเนินการติดตาม 1. ครูประจำชั้นติดต่อผู้ปกครองนักเรียนทางโทรศัพท์ ทางแอปพลิเคชัน LINE รวมถึงการส่งหนังสือติดตามนักเรียนทางไปรษณีย์ตามที่อยู่ที่ได้ให้ไว้ 2. ครูประจำชั้นติดตามการดำเนินการในเรื่องการติดต่อหาโรงเรียนใกล้บ้านที่สะดวกในการเรียนของนักเรียน ผลการติดตาม 1. ผู้ปกครองย้ายนักเรียนไปเรียนโรงเรียนใกล้บ้าน 2 ราย 2. ผู้ปกครองย้ายครอบครัวกลับภูมิลำเนาต่างประเทศ 1 ราย 3. นักเรียนไปเรียนการศึกษานอกระบบ 1 ราย